สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับ Top Engineering Channel วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูวิธีการตัดเกรดนักเรียนโดยใช้ Excel ผมมีข้อมูลนักเรียนอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ คนนะครับ โดยนักเรียนแต่ละคนมีคะแนนดังนี้ ผมจะมาตัดเกรดนักเรียน โดยผมมีเกรดดังนี้ สำหรับนักเรียนที่คะแนน แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ผมจะให้เป็นเกรด A ถ้า เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้า จะเป็นเกรด B บวก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ จะเป็น B แล้วก็ หกสิบห้าถึงหกสิบเก้า เป็น C บวก ส่วน หกสิบถึงหกสิบสี่ จะเป็น C ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้า เป็น D บวก ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ จะเป็น Dog น้อยกว่า ห้าสิบ จะเป็น F นะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้ฟังก์ชัน Excel ท่านผู้ชมจะตัดเกรดยังไงดี ก็คือง่ายๆก็คือใช้วิธีแมนนวลนะครับ ก็คือดูว่านายหนึ่งได้คะแนน ห้าสิบ เกรดที่ได้ก็คือควรจะเป็น Dog หรือว่า D ถูกไหมครับ เราก็จะพิมพ์ Dog เข้าไปนะครับ ส่วนนายสองเป็น ห้าสิบสาม ก็จะได้ Dog เหมือนกัน ส่วนนายสาม หกสิบสี่ คะแนน ก็จะเป็นเกรด C ใช่ไหมครับ ก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเกิดนักเรียนเรามีเป็นร้อยเป็นพันคน เราจะนั่งแมนนวลทีละช่องอย่างนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าจะสะดวกจะเร็ว หรือว่าถูกต้องไหมครับ แน่นอนครับ ความแม่นยำก็จะน้อย และก็เสียเวลามาก ทีนี้เรามาทำง่ายๆเลยครับ ก็คือใช้ฟังก์ชัน if นะครับ ในการคำนวณ เริ่มต้นพิมพ์เท่ากับเลยครับ แล้วก็พิมพ์ if วงเล็บเปิด แล้วก็คลิกที่ช่องที่เราต้องการคำนวณนะครับ ทีนี้ถ้า อี หก มากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ ผมจะให้เป็นเกรด A ก็คือเครื่องหมายคอมมา แล้วก็ฟันหนูนะครับ ฟันหนูสองขยัก แล้วก็พิมพ์ A แล้วก็ปิดด้วยฟันหนูสองขยัก แล้วก็คอมมาอีกที อันนี้เป็นเงื่อนไขแรก แต่ว่าเงื่อนไขของเรามีเยอะเราก็ใส่ if เข้าไป แล้วก็วงเล็บเปิดอีกทีครับ ก็พิมพ์เหมือนเดิม อี หก มากกว่า หรือเท่ากับ เจ็ดสิบห้า อันนี้จะให้เป็น B บวก ก็ทำเหมือนเดิมครับ ใส่เครื่องหมายคอมมา แล้วก็ฟันหนู ใส่ B บวก แล้วก็ฟันหนูปิด แล้วก็คอมมาอีกที ทีนี้เงื่อนไขเรายังไม่จบก็เหมือนเดิมครับ พิมพ์ if วงเล็บเปิด แล้วก็คลิกที่ช่องที่เราต้องการคำนวณเหมือนเดิม ก็ใส่เงื่อนไขเหมือนเดิมครับ มากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ เราจะให้เป็นเกรด B ก็เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์เหมือนเดิมเลย ทุกขั้นตอนให้เป็นเกรด B นะครับ แล้วก็คอมมาอีกที เงื่อนไขเรายังมีต่อเราก็ใส่ฟังก์ชัน if ไปต่อเลยครับ แล้วก็วงเล็บเปิด แล้วก็คลิกที่เดิม มากกว่า หรือเท่ากับ หกสิบห้า เราจะให้เป็นเกรด C บวก C บวกนะครับ แล้วก็วงฟันหนูปิด คอมมาอีกที if e หก มากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ เราจะให้เป็นเกรด C นะครับ ทุกอย่างพิมพ์เหมือนกันหมดเลยครับ จนกว่าเงื่อนไขเราจะหมด เราก็ if ต่อครับ e หก มากกว่า หรือเท่ากับ ห้าสิบห้า เราจะให้เป็น ด็อกบวก ด็อกบวกนะครับ เป็นเกรดที่ทุกคนไม่ใฝ่ฝันนะครับ แล้วก็คอมมาอีกที ไปต่อครับ แล้วก็ if ต่อ ถ้า e หก มากกว่า ห้าสิบ ให้เป็น ด็อก ด็อกเฉยๆนะครับ อันนี้เกือบตกแล้ว ด็อกเฉยๆ ให้เป็นด็อกนะครับ แล้วก็คอมมาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เงื่อนไขสุดท้ายแล้ว if อีกทีครับ เหมือนเดิมครับ e หก น้อยกว่า ห้าสิบ ให้ติด F อ่า เป็นคะแนนที่ทุกคนไม่ใฝ่ฝันนะครับ เกรด F ทีนี้เรามาใส่วงเล็บปิดนะครับ หลักการง่ายๆก็คือถ้าเราเปิดวงเล็บเท่าไหร่ ก็ให้เราปิดวงเล็บคืนเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นฟังก์ชันของ Excel จะ Error นะครับ เราก็ทำการปิดวงเล็บกันเลยครับ เราเปิดมากี่ตัวก็ปิดเท่านั้น หรือว่าเราสังเกตสีของวงเล็บก็ได้ ทาง Excel เขาจะจำแนกสีให้อยู่ เราก็ดูไปเรื่อยๆว่าเราปิดถึงวงเล็บไหน อ่า สุดท้ายก็คือสีดำนะครับ แล้วก็ลองกด Enter ดูครับ ปรากฏว่ามี Error เดี๋ยวเรามาเช็คว่ามีตำแหน่งไหน Error นะครับ เราคลิกโอเค อ๋อ โอเคครับ ปรากฏว่าผมลืมใส่คอมมาตรงตรง C บวกนะครับ เดี๋ยวเราใส่คอมมาไป แล้วก็กด Enter โอเค ก็จะเห็นว่า Excel ก็จะคำนวณให้เราว่านายหนึ่งคะแนน ห้าสิบ ก็คือเงื่อนไข D dog นะครับ ทีนี้เราอยากต้องการคำนวณทั้งหมดง่ายๆครับ คลิกแล้วก็ใช้เมาส์ไปที่มุมขวาล่างแล้วก็ลากยาวเลยครับ เมื่อเราลากยาวแล้ว Excel ก็จะคำนวณให้เราทั้งหมด จะเห็นว่า Excel ก็จะคำนวณ บางคนก็จะได้ Dog ได้ C ได้ A B บวกนะครับ ตามคะแนน ตามเงื่อนไข ทีนี้เรามาไล่ดูกันว่า Excel คำนวณให้ถูกไหม ตัวอย่างเช่น นายสิบสาม นะครับ ได้ F คือเขาได้คะแนน สี่สิบสอง น้อยกว่า ห้าสิบ ก็ได้ F ถูกต้องแล้วนะครับ นายสิบเก้า ได้ C บวก อ่า เขาได้คะแนน หกสิบแปด ก็อยู่ในเงื่อนไขของ C บวกนะครับ ทีนี้ผมจะมาทดสอบเปลี่ยนคะแนนของนายสิบ ดูว่า Excel จะเปลี่ยนตามไหม เดี๋ยวผมลองกรอกคะแนนของนาย C เป็น สี่สิบ อ่า ปรากฏว่าเขาได้ F ก็ถูกต้องแล้วครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น หกสิบ บ้าง อ่า ได้ C ก็เข้าเงื่อนไขครับ ลองเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบห้า ก็ได้ B บวก ถูกต้องครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนเป็น เก้าสิบห้า ก็ได้ A ถูกต้องเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ การตัดเกรดด้วยโปรแกรมของ Excel ง่ายไหมครับ สะดวกรวดเร็วแล้วก็แม่นยำนะครับ ถึงเราจะมีข้อมูลเป็นร้อยเป็นพันเราก็สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำถูกต้องด้วยนะครับ ประหยัดเวลาเรา ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ หากชอบกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ